เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีมีน หมอช้างได้ทำนายไว้ว่า การงาน การเงิน ช่วงกลางเดือนตุลาคมผ่านพ้นไป ชีวิตเปรียบเสมือนฟ้าหลังฝน ชีวิตได้พลิกฟื้นอีกรอบ โชคลาภวาสนาเป็นใจ ทำให้ท่านนั้นกลับกลายเป็นเศรษฐีแบบไม่รู้ตัว สวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ โชคชะตาฟ้าลิขิต ทำให้เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีมีน เปรียบเสมือนฟ้าหลังฝน เมื่ออาจารย์หมอช้างได้ทำนายทายทัก ว่าดวงชะตาช่วงผ่านพ้นกลางเดือนตุลาคมไปแล้ว ชีวิตเปรียบเสมือนฟ้าหลังฝน ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นการเงินก็จะได้รับข่าวดี ชีวิตพลิกฟื้นอีกรอบทำให้ท่านนั้นกลับกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่แบบไม่รู้ตัว กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับชาวราศีมีนเข้าสู่ช่องชยันโต Channel สำหรับวันนี้ทางช่องชยันโต Channel ได้หยิบยกคำทำนายของอาจารย์หมอช้างมาถ่ายทอดให้ชาวราศีมีนได้รับรู้ และทางช่องของเราได้หยิบยกแต่คำทำนายที่มีสาระดีๆมามอบให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้ในครั้งนี้ ถือว่าท่านไหนที่ได้เข้ามาฟังแล้ว ชีวิตของท่านจะได้พบกับโชคลาภ ขอให้ท่านนั้นจงตั้งใจฟังคำทำนายดวงชะตาชีวิตของท่านจนจบ เพื่อที่ตัวของท่านนั้นจะได้ปฏิบัติตัวไปถูกที่ถูกทาง ถือว่าคำทำนายนี้ที่ทางช่องของเราได้คัดสรรมามีแต่เรื่องราวดีๆ ไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นการเงิน โชคลาภวาสนายังคงเข้าข้าง หลังจากดวงชะตาชีวิตของท่านได้เจอศึกหนักเมื่อปลายเดือนที่แล้ว และเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างเดือน ถือว่าชีวิตของชาวราศีมีนหนักพอสมควร เพราะในช่วงเดือนที่ผ่านมานั้นมีปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์ แต่ในช่วงเดือนตุลาคมหลังจากกลางเดือนไปแล้ว ชีวิตของท่านทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลาย ชีวิตเปลี่ยนแปลง การเงินการงานพุ่งแรง ความรักก็จะได้รับแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต เพราะว่าช่วงระหว่างกลางเดือนเป็นต้นไปนี้ ที่จะบังเอิญมีดวงดาวแรงๆเข้ามา และจะเข้ามาช่วยพยุงชีวิตของท่านให้รุ่งเรือง สำหรับช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ชีวิตของท่านเคยเกิดความท้อแท้และเคยหมดกำลังใจ ชีวิตไม่ค่อยอยากจะทำอะไร แต่ละวันก็อยากจะอยู่เฉยๆเพราะว่าทำไปแล้วไม่เคยประสบความสำเร็จตามที่ใจของท่านได้ตั้งหวังเอาไว้ หลังจากช่วงนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะได้พ้นเคราะห์กรรม แม้ว่าหลายๆเดือนที่ผ่านมามีแต่เรื่องราวเข้ามาทำให้ท่านนั้นทุกข์ใจ สิ่งเหล่านั้นได้ผ่านพ้นไป ชีวิตของท่านจะได้พบกับแสงสว่างเหมือนท้องฟ้าสดใส กิจการงานเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง มีโอกาสได้โยกย้ายและเปลี่ยนแปลงฐานะการงานให้สูงขึ้น ชีวิตของท่านเปรียบเสมือนฟ้าหลังฝนอย่างแท้จริง ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับชีวิตของท่านแบบไม่น้อย ชีวิตของท่านจะต้องอดทนเฉพาะ2 สัปดาห์แรกของเดือน และจะมีเรื่องเตือนคือเรื่องอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน หลังจากผ่านพ้นช่วงกลางเดือนตุลาคมไปแล้ว สำหรับใครที่ยังรอลุ้นเรื่องของการงาน ปลายเดือนนี้ปังอย่างแน่นอน 3 เรื่องราวที่ทางช่องของเราได้คัดสรรมา ให้กับชาวราศีมีนได้รับรู้ถึงดวงชะตาชีวิตของท่าน เรื่องแรกคือเรื่องการงาน ช่วงกลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไป การงานของชาวราศีมีน กิจการงานที่ยังคงติดขัดอยู่ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตของท่านจะได้พ้นเคราะห์กรรม อาจารย์หมอช้างเตือนไปเมื่อเดือนที่แล้ว และหลายๆเดือนที่ผ่านมาในชีวิตของท่าน ชีวิตของท่านมีแต่ความยุ่งยาก หลังจากนี้จะมีดวงดาวบางดวง ได้โคจรมาประจำราศีของท่าน และเป็นดวงดาวที่ค่อนข้างที่จะแรง คำว่าแรงนี้จะแรงด้วยประโยชน์ ส่งผลให้ชีวิตของท่านดีขึ้น การงานท่านจะมีความคิดมีไอเดียที่มีความคิดที่สร้างสรรค์ มีอะไรท่านก็อยากจะทำให้มากๆ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้อาชีพการงานของท่านนั้นได้ขยับขยาย การลงทุนการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเพิ่งได้เริ่มต้น ไม่ว่าท่านจะทำกิจการงานอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไร้อุปสรรคขวากหนาม เพราะชาวราศีมีนท่านเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร เป็นคนที่มีความมานะบากบั่น และมีจุดมุ่งหมาย และถ้าหากกิจการงานไหนที่ยังคงเป็นปัญหาอยู่ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ มาช่วยเจรจาต่อรองให้กิจการงานของท่านนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ถ้าหากใครที่ได้ทำงานประจำอยู่หรือยังคงเป็นลูกจ้าง รวมถึงแม้แต่เป็นข้าราชการ ท่านจะได้รับพิจารณาแต่งตั้งเป็นหัวหน้างาน มีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน ในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป ถือว่าเป็นช่วงที่ดีอีกช่วงหนึ่งของชาวราศีมีนเลยก็ว่าได้ สำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีมีน ท่านจะได้รับรายได้ได้รับส่วนแบ่งหลากหลายช่องทาง ช่วงกลางเดือนตุลาคมได้ผ่านพ้นไป ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของน้ำพักน้ำแรงมากกว่า การเงินของท่านคึกคักแบบจัดเต็ม ถือว่าการเงินของชาวราศีมีนไม่น่าเป็นห่วง ท่านจะได้รับข่าวดี สิ่งไหนที่ท่านลงทุนไปหลายเรื่องหลายราวด้วยกัน ชีวิตของท่านจะได้ปรับตัวไปในทิศทางที่ดี ท่านมีโอกาสได้รับรายได้หลากหลายช่องทาง มีโอกาสได้รับเงินก้อน สิ่งของที่ได้ขาดหายไปท่านมีโอกาสจะได้คืน แต่สำหรับเรื่องการเงินในเรื่องบางเรื่อง อย่างเช่นหนี้สิน การทวงหนี้ เงินที่ท่านรอมานาน ท่านอาจจะไม่ได้คืนตามที่กำหนดเอาไว้ ช้าบ้างตรงเวลาบ้าง ให้ท่านนั้นวางแผนให้ดี เรื่องเงินเรื่องทองที่เป็นทรัพย์สินของท่าน ท่านจะได้คืนอย่างแน่นอน ถือว่าเรื่องของการเงินแรงไม่แพ้เรื่องการงาน ท่านจะนำเงินเหล่านี้มาเปย์ตัวเองให้มีความสุขมากขึ้น เป็นจังหวะที่มีการบริหารจัดการเรื่องเงินได้อย่างลงตัว ท่านมีโอกาสได้จับเงินก้อน และจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ ถือว่าเป็นข่าวดีและมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มพูน เงินจะมาแบบรวดเร็วทันใจ สำหรับบางเดือนที่ผ่านมานั้น ท่านจะต้องรอบ้าง แต่สำหรับช่วงกลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนี้ ถือว่าทำปุ๊บได้ปั๊บ และมีการเงินที่มั่นคงแข็งแรง มีรายได้ที่ดีมากขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องการเงินที่เป็นข่าวดีสำหรับชาวราศีมีนเป็นอย่างมาก ส่วนเรื่องของโชคลาภของชาวราศีมีน ท่านเป็นคนที่มีวาสนาสูงส่ง สิ่งต่างๆที่เข้ามาสร้างความวุ่นวายให้กับชีวิตของท่าน สิ่งเหล่านี้ก็จะเข้ามาแป๊บเดียวแล้วหายไป ถ้าหากมีการลงทุนหรือการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ชาวราศีมีน ท่านก็จะได้ลุ้นโชคลาภแบบจัดเต็ม มีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ การเงินคึกคัก ถือว่าโชคลาภวาสนาเข้าข้าง กลางเดือนนี้มีลุ้นแบบจัดหนัก และมีข่าวดีเรื่องของรายได้ และท่านจะได้เงินมาจากการเสี่ยงโชค การลงทุนแบบฟุกๆ ถือว่าชาวราศีมีน ท่านจะสมใจดั่งปรารถนาอย่างแน่นอน เพราะชีวิตของท่านเด่นเรื่องของโชคลาภมากที่สุดในช่วงนี้ ถ้าหากท่านได้มีการสุ่มหยิบซื้อลอตเตอรี่ ท่านมีโอกาสถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ มีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนแขวนเงินล้านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ชีวิตของท่านก็จะกลับกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว ชีวิตของท่านถือว่าดวงชะตาฟ้าลิขิต และฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ ท่านก็จะได้กลับกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ของวงตระกูลเลยก็ว่าได้ และอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความรักของท่าน ท่านจะสุขสมหวังไม่แพ้เรื่องอื่นๆ ในช่วงกลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนี้ ชาวราศีมีน ท่านมีโอกาสได้พบคู่รักของท่าน แบบที่ตัวของท่านไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ท่านก็จะสุขสมหวัง มีความสุขในการใช้ชีวิต สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้ ที่อาจารย์หมอช้างได้ทำนายทายทัก ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ชาวราศีมีนได้เข้ามาฟัง ได้เข้ามารับรู้ ให้ท่านนั้นน้อมรับคำทำนาย เพื่อเปิดทรัพย์รับโชค เปิดรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านในช่วงนี้ ขอให้ชาวราศีมีนกล่าวคำว่าสาธุ พิมพ์ในสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะประสบความสำเร็จลงในใต้คอมเมนต์ ผลบุญกุศลที่ท่านได้เคยสะสมมา ก็จะช่วยหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่านให้ดีขึ้น ช่วงนี้ก็ให้ชาวราศีมีนหมั่นสร้างคุณงามความดีหมั่นสร้างกุศลผลบุญ หมั่นกรวดน้ำให้กับสรรพสัตว์และให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะให้สิ่งดีๆมาหนุนนำดวงชะตาชีวิตของท่านให้แรง ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวราศีมีนเคารพนับถือ ดลบันดาลให้ชีวิตของท่านประสบพบเจอกับความสำเร็จ ให้ชีวิตของท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ขาด และให้ชีวิตกลับกลายเป็นเศรษฐีจากดวงโชคลาภวาสนาของท่านในเร็ววัน ขอให้สมพรปาก สาธุ สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ถ้าหากคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ